ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันนะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเอาพระที่เลี่ยมพลาสติกนะครับนี่ฮะพระทั้งหมดนี่ครับเป็นเลี่ยมพลาสติกบ้างแล้วก็เลี่ยมกรอบเงินมาบ้างนะครับเอามาให้ทุกท่านนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี จาก หลายๆท่านนะครับบอกว่าแถวบ้านไม่มีช่างเลี่ยมเลยอาจารย์เอา เลี่ยมพลาสติกแล้วก็เอามาลงให้หน่อยเวลาเขาเอาไปเขาจะไปใช้ได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็ตามใจ เอฟ ซี หนึ่งวันนะครับเอาพระที่เลี่ยมพลาสติกแล้วนะครับมาเปิดแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ ครับนี่ก็เป็นพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวบอกทุกท่านก่อนนะครับนี่ฮะสองแถวล่างนะครับวันนี้มาเปิดแบ่งปันนะครับ สองแถวล่างนี่นะครับแถวนี้นะครับแถวที่สองแล้วก็แถวที่สามนี่นะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับวันนี้นะครับทุกองค์เลยนะครับนี่ฮะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับส่วนด้านบนนะครับองค์ละ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากองค์นี้เลยนะครับ ครับองค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็จะเนื้อออกเป็นผงน้ำมันนะครับแต่ออกองค์สี เขียวๆหน่อยหนึ่งนะครับนี่ฮะพิมพ์คมชัดนะครับเดี๋ยวจะขยายทุกท่านดูนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อผงน้ำมันออกสีเขียวๆนะครับเลี่ยมกรอบเงินนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบจะมองเห็น เนี่ยมวลสารนะครับอยู่ด้านในนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พิมพ์คมชัดนะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับมาดูองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนี่ก็จะเป็น พระสมเด็จ งาแกะนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเนื้องาแท้ๆนะครับงาแกะอยู่ในกรอบเงินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระสมเด็จงาแกะเป็นแกะด้วยมือนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะปิดแผ่นเงินไว้อย่างนี้นะครับ แต่แต่ในเนื้องานี่ครับในนี้ จะลอยจานไว้หมดเลยนะครับนี่ฮะนี่เป็นสมเด็จงาแกะนะครับ ครับมาดูองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามก็จะเป็นพระสันนะครับพระสันนั่งข้างเม็ดนะครับ พิมพ์อาจารย์ไผ่นะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นพิมพ์มาตรฐานเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่ก็เลี่ยมกรอบเงินไว้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวขยายทุกท่านดู นี่นะครับ เป็นพระสันนั่งพิมพ์อาจารย์ไผ่นะครับ เนี่ย ด้านหลังนะครับเนี่ยจะมองเห็นลายนิ้วมือและจะมองเห็นทรายเสกนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ครับองค์ต่อมานะครับนี่เป็นพระศิวลีนะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นพระศิวลีพิมพ์มีย่ามองค์ รุ่นกลางๆนะครับนี่ฮะก็กำลังพอดีนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นพิมพ์มีย่ามนะครับนี่ฮะ ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับนี่ฮะ หัวเหมือนเม็ดถั่วนะครับนี่ฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์มีย่ามนะครับเนี่ยสือไม้เท้านะครับ เนื้อ ดินสีแดงนะครับนี่ฮะ ครับองค์ต่อมานะครับเป็น นางพญานะครับนี่ฮะเนื้อผงน้ำมันสายลุ้งนะครับนี่ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับเนี่ย เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ก็เลี่ยมกรอบเงินไว้นะครับ นี่ก็หายากนะนี่ก็ออกปีสิบห้านะครับ ครับองค์ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ฮะ พระศิวลีนะครับ เนื้อผงผสมผสมว่านนะครับเนี่ยจะออกองค์สีน้ำตาลหน่อยๆนะครับเนี่ยนี่ก็หายากนะครับ ด้านหลังเป็นยันนโมพุทธายะนะครับซึ่งเป็นยันของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ หายากนะครับเนี่ยพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่สองนะครับนี่ฮะซึ่งแถวที่สองกับแถวที่สามนี่ครับ องค์ละพันหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับเอามา เลี่ยมให้ทุกท่านนะครับเช่าบูชาไปคือเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ครับมาเริ่มจากองค์นี้นะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นขุนแผนชมตลาดนะครับเนื้อดินนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็หนาสวยนะครับนี่ฮะหลังจะเป็นรอยคูดอย่างนี้นะฮะนี่ฮะด้านหน้า องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาททุกองค์เลยนะครับนี่ฮะขุนแผนชมตลาดนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่ฮะ จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับ นี่ออกที่วัดโพงามนะครับหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ย ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโพงามนะครับนี่ฮะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะ วัดโพงามนะครับ อำเภอสรรบุรีนะครับนี่ฮะ ต่อมาก็จะเป็นพระสัน พิมพ์โบราณนะครับนี่ฮะพระสันข้างเม็ดนะครับ นี่ฮะ พิมพ์โบราณนะครับนี่ฮะพระสันนั่งข้างเม็ดนะครับเนี่ย เนี่ยด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับนี่ฮะ จะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับพระสันนั่งเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับนี่จะเป็นทูโทนนะครับองค์นี้จะมี สีดำออกแดงๆหน่อยนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ จะมองเห็นคราบความเก่านะครับนี่ฮะพระสันนั่งนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นพระสันอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่เป็นพระสันไหลยกนะครับพิมพ์โบราณนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะล่องรอยเห็นดินธรรมชาตินะครับความเก่านะครับเนื้อจะแห้งนะครับองค์นี้ก็จะเป็นทูโทนนะครับ ครับก็จะมองเห็นทรายเสกบ้างนะครับผสมนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ องค์ต่อมานะครับนี่ฮะ องค์องค์นี้จะเป็น ขุนแผนไข่ผ่าซีกพิมพ์กลางนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดินผสมมวลสารของหลวงพ่อกวยนะครับดินขวยปูกิด ดินเกล็ดปลาดินเกล็ดท่าต่างๆนะครับนี่ฮะ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังนูนๆบางคนก็เรียกหลังเบี้ยนะครับ เนี่ยจะมองเห็นลายนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมือกดนะครับ ครับมาดูองค์ต่อมานะครับแถวที่สองนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกอีกองค์หนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยองค์นี้จะมองเห็นหน้าตานะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังจะเป็นหลังนูนๆนะครับมีรอยนิ้วมือกดนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สามนะครับเริ่มจากองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้ถือว่าสวยนะครับ เป็นพิมพ์กลางๆนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดินนะครับนี่ฮะเป็นทูโทนนะครับเป็นเนื้อแดงกับดำนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับเนี่ย หายากนะครับเนื้ออย่างนี้นะครับนี่ฮะถือว่าสวยนะครับนี่ฮะ ครับมาดูองค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะพิมพ์เกศชัยโยหูใบสีนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พิมพ์เกศชัยโยนะครับนี่ฮะหลังเรียบเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับนี่ฮะหายากนะครับนี่ฮะ องค์ต่อมาก็เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวขยายทุกท่านดูนะครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับเนื้อผงน้ำมันเก่านะครับนี่ฮะ ฐานสามชั้นนะครับพิมพ์จิ๋วพิมพ์เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับมีรอยนิ้วมือกดนะครับนี่เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะเหมาะสำหรับเด็กหรือสุภาพสตรีนะครับนี่ฮะองค์นี้นะฮะ ต่อไปนะครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับเป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะองค์จ้อยนะครับเนื้อแดงนะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับพระศิวลี เลี่ยมพลาสติกมาพร้อมเอาไปใช้ได้เลยนะครับพุทธคุณดีมากนะพระพระศิวลีนะครับ นี่ฮะ ครับองค์ต่อมานะครับก็จะเป็น นางกวักนะครับนี่ฮะ เป็นนางกวักเนื้อดินนะครับนี่ฮะ วันนี้กวักสูงนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับกวักเลยปากนะครับบอกไม่อดไม่อยากนะครับนี่ฮะ สวยนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ องค์กำลังพอดีนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะ ครับองค์ต่อมาก็จะเป็นแม่นางกวักเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวขยายทุกท่านดูนะครับนี่ฮะ นี่นะฮะแม่นางกวักนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบอย่างนี้นะฮะ มีมองเห็นรอยลายนิ้วมือนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็ดูองค์ต่อมานะครับ นี่นางพญานะครับ นางพญาพิมพ์เล็กนะครับองค์เล็กนะครับนี่ฮะองค์นี้ก็จะลงรักแล้วก็มีรอยแปะแผ่นทองมานะครับรอย เขาลงรักเดิมมานะครับแล้วก็มีปิดแผ่นทองมานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นนางกวักนะครับเนื้องานะครับนี่ฮะ เนื้องาแกะนะครับนี่ฮะเดิมๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากทุกท่านสนใจอยากอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับหรือจะโทรมาทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับผมจะแปะเบอร์ ไอ ดี ไลน์ พร้อมเบอร์โทรไว้ให้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกันด้วยดีมาตลอดนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ